วันนี้นะคะมาพบกับเดือนอีกเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการนำภาพนะคะ รูปภาพต่างๆที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตทำอย่างไรที่จะนำรูปภาพนะคะ ลงไปพิมพ์ เพื่อที่จะนำไปลอกลายอยู่บนผ้ากับงานปักของเรานะคะ หลายๆท่านอาจจะบอกว่าโอ้ตายแล้วปักวาดรูปไม่สวยเลย แต่ว่า อยากจะออกแบบดีไซน์ต้องทำยังไงบ้างนะไม่ต้องตรงนี้ไม่ต้องคิดมากนะคะในเรื่องของวาดรูปเพราะว่าเราไม่ใช่เป็น art เกี่ยวกับการจับดินสอ เรามาเป็น art เกี่ยวกับการจับเข็ม เรามุ่งเน้นไปที่ผ้าเข็มด้าย แล้วก็การใช้สีต่างๆของด้าย เพื่อที่จะระบายลงไปบนผ้าของเรานะคะ ง่ายๆเลยวิธีการหาถ้าคนไหนที่สะดวกก็ไปที่ Google นะคะนำรูปภาพต่างๆที่เราต้องการ แต่ถ้าในกรณีคนที่พื้นฐานหรือว่าเริ่มต้นเลย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ก็ให้นึกถึงค่ะเพจของเรา นี่ค่ะ เพจของเราก็ไปที่ Photo ค่ะ นะคะไปที่ Photo เราจะมีอัลบั้มรูปภาพเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ทำเป็นหมวดหมู่ผู้สะดวกในการค้นหานะคะ ก็จะมีแบบลายปักพื้นฐาน แล้วก็การนำไปใช้งาน และการปัก แล้วก็ ผลงานการปักต่างๆของเดือนทั้งหมดนี้นะคะ สมมติเราต้องการแบบลายการปักพื้นฐานนะคะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ วิธีการที่จะนำรูปภาพที่อยู่ในนี้เราอาจจะดาวน์โหลดนะคะ มันจะมี เดี๋ยวดูซิเจอนี้ค่ะ คลิกไปที่ option นี้นะคะ มันก็จะมีดาวน์โหลดอะไรเงี้ยค่ะ ก็คลิกไป แต่ในกรณีเซนชอบดึง เดือนก็จะดึงลงไปวางไว้ที่เดสก์ท็อปเลยค่ะ พอไปที่เดสก์ท็อปเสร็จนะเดินเข้าไปใน Microsoft Word บางคนอาจจะใช้โปรแกรมอื่นๆ อาจจะใช้ Photoshop อาจจะใช้อะไรที่ถนัดนะคะ ก็แล้วแต่แต่เดือนใช้ Microsoft Word นะคะ มันพื้นฐานสำหรับเดือน เดือนทำได้ อันนี้เดือนก็ถนัดที่เรา ดึงไว้นะคะ นี่ค่ะอยู่ในเดสก์ท็อปที่เราดึงไว้นะคะ หรือดาวน์โหลดนั่นเองนะคะ ก็นำมาใส่ 100ดิ โอเค สัก 100นะคะ สมมุติว่าเดือนดึงภาพมาแล้วนะคะ เดือน นี่นะคะ เดือนก็เอาภาพมาจากเดสก์ท็อปที่เราได้มาสักครู่นี้นะคะ แต่ภาพมันขยับไม่ได้เห็นไหมคะ ภาพขยับไม่ได้ เราก็คลิก ดับเบิลคลิกนะคะ แล้วก็ไปตรงนี้ค่ะ มันจะมีให้เราเลือก สมมติว่าเดือนเลือกตรงนี้แล้วกัน มันก็มีการนะคะ ขยับภาพได้ นะคะ ขยับขยาย แล้วเวลาจะย่อขยายเนี่ยนะคะ ให้ไปคลิกที่มุมค่ะ เห็นไหมคะ คลิกตรงอื่นแล้วได้ไหมได้ แต่ว่าภาพมันจะได้ภาพที่ไม่ได้สัดส่วน มันอาจจะกว้างหรือยาวเกินไป หรืออ้วนหรือผอมอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้มันจะได้สัดส่วนภาพเดิมนะคะ อัตราส่วนเท่าเดิม สัดส่วนของเขานะคะ แล้วก็สมมติว่าเราอยากรู้ เราอยากได้ ใส่ข้อความหรือเราวาดเราเขียนลายมือไม่สวย สมมติเราเขียน หนังสือไม่สวยใช่ไหมคะ เราก็นี่เลยค่ะ ไปที่ text box นะคะ นี่นะคะ text box ก็ พิมพ์ไปเลยจะใส่สมมติว่าเดือนจะพิมพ์ชื่อลูกสาวเดือนนะคะ นั่นนาลีนะคะ พิมพ์ชื่อลูกสาว โอ้โห พิมพ์ชื่อลูกสาวเสร็จนะคะ เราก็มาเลือกขนาด อักษรนะคะ สมมติเรามาเลือกขนาดอักษรเท่าไหร่ดี สมมติเลือกขนาดสัก 72 โอดใหญ่ไปไหม แล้วก็มาดูฟอนต์อักษร สมมติเลือกฟอนต์อะไรดีนะ ฟอนต์นี้นะคะ สมมตินะคะ สมมติสาธิตให้ดูนะคะว่าดีไซน์นะคะ นี่ นะคะ ดีไซน์ ดีไซน์ตรงนี้ต้องการให้ชื่อ ให้อยู่ตรงกลางได้ไหม สมมตินะคะ โอเค ต้องให้อยู่ตรงกลางนะคะแล้วมาออกแบบดีไซน์เห็นไหมคะ เราจะทำยังไงก็ได้ สมมติ นะคะ ออกแบบดีไซน์ ชื่อหรือฟอนต์ไม่ชอบฟอนต์นี้ก็ เปลี่ยน สมมตินะ ปักยากไม่เอาฟอนต์นี้ปักแล้วดูปักยาก เอาฟอนต์ปักง่ายๆได้ไหม ก็มาดูฟอนต์ที่ เราอยากปักง่ายๆ นะคะ ก็มาเลือก โอ้มีฟอนต์เยอะแยะมากมายเลย สมมติ อยากได้ฟอนต์นี้นะคะ เราก็มาดู โอเค ได้ฟอนต์นี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็มาสมมติตกแต่งนะคะ เราก็มาดูว่ารูปที่เราจะไปปักเนี่ย จะไปใช้งานอะไรนะคะ ในกรณีของเดือนเนี่ย เดือนจะนำไปใช้ในใส่กรอบรูปนะคะ บางคนอาจจะไปปักใส่กางเกงยีนใส่เสื้อ หรือบนกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สำหรับเดือนเนี่ยจะนำไปใส่กรอบรูปนะคะ เดือนก็มาดูว่ากรอบรูปที่เดือนจะไปใช้เนี่ย กรอบรูปขนาดเท่าไหร่นะคะ กรอบรูปของเดือนก็อยู่ขนาดที่8คูณ10 8คูณ10นะคะ เดือนก็มาดู กว้างคูณใหญ่ดูนะคะ8คูณ10ดูขนาดนี้ ดูซิเท่าไหร่คะ คือพยายามจะไม่ให้รูปเราเนี่ย เกินที่ที่เรากำหนดนะคะ อันนี้มาดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ สูง8ใช่ไหม สูงกว้าง เห็นไหมคะ ก็จะบอก ยาวกว้างเงี้ย เราก็จะรู้ว่าใหญ่ไปไหมหรือเล็กเกินไหม หรือเดินแบบไม่เอาละ ฉันไม่อยากจะปักชื่อนะ จะใส่อย่างอื่น อาร์ตอย่างอื่นอาจจะเป็นกระดุมหรืออะไรเงี้ย เดือนก็เอาออกก็ได้ฮะ เอาออกนะคะ สมมติเราพอใจที่ขนาดนี้ แล้วเราก็เผื่อ สมมติว่าเดือนจะใส่กระดุมตรงใช่ไหมคะ เดือนก็เผื่อตรงนี้เอา สมมติ8มันอาจจะเล็กไปนิดนึง กว้างนิด ใหญ่นิดนึง ก็เล็กนิดนึง สมมติ โอเค เดือนจัดที่เดือนต้องการละ พอดีละ เดือนก็พิมพ์ ไปที่พิมพ์นะคะ ภาพนี้นะคะ แล้วเราก็มาดูกรอบรูปนะคะ นี่คือกรอบรูปนะคะ กรอบรูปที่เดือนจะนำมานะคะ สมมติว่าเราก็มาทาบดูว่ามัน balance ไหม สมมติ balance นะคะ แล้วก็ไปนำไปปัก นี่คือตัวอย่างที่เดือนปักแล้วนะคะ นี่คือภาพที่เดือนนำไปปักแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ลวดลายในการปักลงไป ใส่กระดุมเห็นไหมคะ ง่ายๆวิธีการนำรูปภาพจากอินเทอร์เน็ต แล้วก็นำพิมพ์ลงมาแล้วก็มาลอกบนผ้านะคะ ลอกลาย ถ้าอยากทราบวิธีการลอกลายต่างๆนี้ให้ไปดูที่บทที่2นะคะ เดือนได้กล่าวไว้จะมีทั้งหมด ที่เดือนนำมากล่าวไว้ทั้งหมด 4 วิธีนะคะ จริงๆมันมีหลายวิธีแต่ว่า4วิธีที่เดือนมาพูดถึงก็คือวิธีที่เดือนนำมาใช้แล้วได้ผลนะคะ ยังไงเราก็สามารถลองเข้าไปดูได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ enjoy และสนุกในการปักผ้านะคะ